สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุคนนะครับมื้อนี้ไทบ้านเก่าก็ทอง Channel ก็สิมาเฮ็ดสูตรหวยให้เบิ่งคือเก่านะครับเนาะ วันนี้หวยออกวันพุธพี่น้องหวยออกวันพุธนะครับเน้นๆจับคู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาแน่มาแน่นะครับเนาะ มาแน่นอนนะครับผมมาแน่นอนหวยวันพุธมีอันใดแน่นะครับเนาะ มีเด็กใดแน่นะครับเนาะมื้อนี้อาทิสั้นๆนะครับเนาะบ่ได้เอาขากล้องมานำพี่น้อง ไปเฮ็ดคลิปอยู่ไกลอยู่พี่น้องเอ้ย หวยวันพุธพี่น้องหวยวันพุธเด้อพี่น้องเด้อ ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะหวยวันพุธ หวยวันพุธนะครับมีสี่พี่น้อง มีหนึ่งมีแปดนะครับผม มีห้านะครับผม มีสอง มีเก้ามีหกพี่น้อง นี่ครับผม หวยวันพุธนะครับผมอยู่ในตารางนี่แหละ ฉันงึกงักงักแน่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าบัดนี้โปรสิผมจับคู่นะครับเนาะผมจับคู่ไว้นะครับเนาะ จับคู่ไว้นะครับผม จับคู่ไว้นะครับเนาะมีเลขใดแน่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะ นี่ครับผมเดี๋ยว <coughs> งวดนี้ผมบ่ได้เขียนให้เบิ่งเป็นตัวตัวนะครับเนาะผมเขียนมาให้เบิ่งแบบนี้เลยพี่น้องอันนี้คือผมดึงออกมาแล้วนะครับเนาะ ผมลอกออกมาได้อยู่ประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับผมอยู่ประมาณนี้เลยครับเด้องวดนี้ งวดนี้ได้อยู่ประมาณนี้ผู้ใดใดหลักใดมาแน่นอนครับผม สังเกตเบิ่งเด้อครับเด้อผู้ใดใดหลักใดมาครับเอาเอามาเล่นใส่กับหวยม้วนนี้นะครับเนาะ นี่ครับเอามาเล่นใส่กับหวย ว่าได้หลักสี่มากอะมาเบิ่งเอาอยู่ในนี้นะครับหลักสี่ หลักหนึ่งหลักแปดหลักห้าหลักสอง หลักเก้าหลักหกนะครับเนาะผู้ใดได้เลขตัวเดียวมามาจับเอาอยู่นี่เด้อพี่น้อง โอ้หลักหกมาเขาก็จับในนี้หกหกนะครับเนาะหกหก เก้าหกสองหกห้าหกแล้วก็แปดหกแล้วก็หนึ่งหกสี่หกนะครับเนาะสมมติหลักหกนะครับเนาะ หลักเก้าเขาก็สิเบิ่งนะครับผมหลักเก้ามีอะไรเนี่ยครับเนาะมีหลักเก้ามีเก้าหก อ่าสองเก้าห้าเก้าแปดเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็สี่เก้าพี่น้องอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้าผู้ใดใดดักใดมานะครับเนาะผู้ใดมีงบหน่อยพี่น้องใดผู้ใดมีงบหน่อยนะครับเนาะ เลขเป็นสามโตนะครับผมเลขสามตัวเขาสิมาจับอยู่ในนี้นะครับเนาะเลขสามตัวนะครับเนาะ สิมาจับอยู่ในวงนี้เลยพี่น้อง เลขสามตัวเขาจับอยู่ในวงนี้นะครับเนาะ อยู่ในวงนี้ทั้งหมดเลยพี่น้องเลขสามตัวนะครับเนาะ สิมีเลขใดเนี่ยพี่น้องก็จังมาลุ้นนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นมาคอยสรุปกันนะครับเนาะ อ่า <coughs> งวดนี้ ที่ผมมักมีเลขใดแน่วัดนี้นะครับเนาะ อ่ามีโลกนี้นะครับเนาะ นี่ครับผม เก้าหนึ่งนะครับผม แล้วก็หนึ่งแปดพี่น้องหนึ่งแปดแล้วก็ อ่า ตัวนี้นะครับผม สี่หกพี่น้อง นี่นะครับผมที่ผมมักนะครับเด้องวดนี้ ก็ต้องมาตามผมก็ได้เด้อพี่น้องก็เบิ่งเอานะครับเนาะ เบิ่งเอาพี่น้อง อยู่ในนี้นะครับผมออกแท้แน่นอนละอยู่ในนี้ละ อยู่ในนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวแต่ผู้ใดสิมักนะครับเนาะผมมักสี่หกนะครับผม มักหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งแปดพี่น้อง ผมมักนะครับเนาะหวยงวดนี้นะครับผม หวยงวดนี้นะครับผมนี่จำนี้ครับเนาะ ครับผมก่อนจะนี่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมให้ช่องไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel นั้นเด้อครับผม รอสรุปนะครับเนาะรอสรุปหลังหวยออกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่พี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม